ศาลปกครองสูงสุดได้มีมติให้ยกคำร้องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานยื่นอุทธรณ์ไปแล้วต่อสู้ในเรื่องของการปลดเขาออกจากตำแหน่งไม่เป็นธรรมโดยมีองค์คณะห้าคนองค์คณะเล็กเป็นผู้ที่พิจารณามีมติทั้งห้าคนว่าการปลดออกไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่มีอำนาจเพราะยังไม่ได้เป็นผู้บัญชาการเรื่องนี้ในแวดวงนักกฎหมายเขาหัวเราะกันลั่นบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับศาลปกครองและเผอิญเผอิญมันก็มีข่าวกระฉ่อนเลยว่ามีคนทำเงินตกร้อยล้านบ้างสองร้อยล้านบ้างแต่ผลอันนี้เนี่ยมีผลทำให้ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดเรียกประชุมองค์คณะใหญ่ทันทีและเอาเรื่องที่องค์คณะเล็กเนี่ยพิจารณาแล้วเข้าเลยที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุดมีมติไม่รับคำร้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง